สวัสดีค่ะพิมฐานะคะ วันนี้เป็นวันหยุดมาอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลย วันนี้มาอยู่ที่นี่ EVEANDBOY สาขาอโศกนะคะ เข้าไปดูกันเลยว่าที่นี่เขาขายอะไรกันบ้าง ตามมาเลย
EVEANDBOY สาขาอโศกที่นี่มีเครื่องสำอางและน้ำหอมกว่า 400 แบรนด์เลยค่ะ เยอะมากๆ โปรโมชั่นก็ถูกสุดๆ ทั้งลด แลก แจก แถม ตลอดปีเลย ใครที่ไม่สะดวกมาสาขาอโศกเหมือนพิมฐา EVEANDBOY เขามีถึง 5 สาขา สยามสแควร์ซอย 1 สาขาในเมืองขอนแก่น สาขามหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขามหาสารคาม และเดือนธันวาคมนี้เตรียมพบกับสาขาใหม่ล่าสุดที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
ได้ของมาเยอะแยะเลย <laughs> EVEANDBOY ที่สาขาอโศกของเขาเยอะมากจริงค่ะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปดูของที่ซื้อมาก่อนนะคะ บ๊ายบาย